สวัสดีครับ ผมชื่อนายชนาธิป ปุกคำ ชื่อเล่นชื่อลีโอนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอผลิตภัณฑ์หนึ่งอย่าง ก็คือเป็นรองเท้านะครับ รองเท้า Air Force One ผมจะมาเล่าประวัติความเป็นมาของรองเท้ารุ่นนี้นะครับ รองเท้ารุ่นนี้ผลิตขึ้นในปี 1982 แล้วก็ดีไซน์โดย Butch Kilgore นะครับ แล้วเป็นรองรองเท้าบาสเกตบอลแค่รุ่นเดียวก็คือรองเท้าจอแดนนะครับ ก็จะเป็นรองเท้ารุ่นนี้เองนะครับ จอแดน และแม้รองเท้า Air Force One รุ่นนี้จะเปิดตัวมากว่า 3 ทศวรรษแล้วนะครับ ก็ยังเป็นรองเท้าแฟชั่นที่ทุกคนยังนิยมใส่จนถึงปัจจุบันอยู่นะครับ ช่วงแรกๆนะครับ Air Force ผลิตมาแค่แบบข้อ low แล้วก็ข้อ high นะครับ และในปีต่อมา Air Force ได้ผลิตข้อ mid ขึ้นมานะครับ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บนะครับของข้อเท้านะครับ ในปี 1994 นะครับ และ Air Force One ยังเป็นที่นิยมในแพร่หลายในหมู่ฮิปฮอปแล้วก็ดาราแฟชั่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศนะครับ ต่างก็จะมีรองเท้ารุ่นนี้ไว้ในครอบครองกันทั้งนั้นนะครับ ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเจ้าพ่อแห่งแฟชั่นเลยก็ว่าได้นะ และ Air Force ที่ผลิตออกมาจะเป็นสีขาวและสีดำนะครับ ที่จะขายดีที่สุด สีอื่นก็มีนะครับ จะเป็นงาน collab แต่ว่าสีที่ขายดีที่สุดจะเป็นสีขาวและสีดำนะครับ และ Air Force ยังจับมือกับดีไซเนอร์ชื่อดังก็คือดอนซีและทราวิส สกอตนะครับ จะเป็นงาน collab ให้เกิดรองเท้าธีมใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็จะมาสรุปประวัติสั้นๆของ Air Force One เลยนะครับว่า Air Force One ผลิตจาก Nike โดยระบบ Air แล้วก็ชื่อรุ่นของ Air Force มาจากเครื่องบินประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานั่งนะครับ ส่วนประวัติความเป็นมาของ Air Force Air Force อยู่คู่กับเหล่าดาราแฟชั่น ไม่ว่าจะเมืองไทยหรือว่าต่างประเทศนะครับ มายาวนานกว่า 30 ปีนะครับ ครับนี่ก็คือประวัติคร่าวๆของ Air Force One นะครับ ที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้นะครับ ครับ หากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้นะครับ ขอบคุณ